นำกันหลายคนเลยนะเพิ่นบอกนะ แสดงว่าเรากันผู้ทางนี้เจ๊ใหญ่เพิ่นนี่รถยังบ่ปากหยังเด้อลูกพัดให้ดอนเฮง นั่น <laughs> ยังกินคัก
นั่งพับเพียบคักอีนี้เนาะ
หากินก่อนก็ได้ทั้งแม่จอนนะ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยเนาะพี่น้อง V2 อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวเวียงเข้ามาหารอบ เที่ยงใกล้สิบ่ายเนาะพี่น้องทำเวลาบ่อยากไล่นี่สร้างเพิ่นก็จนเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อกับข้าวมาได้พี่น้อง ก็ คือว่า สร้างเพิ่นเมื่อแต่ว่าเฮาสิเอาเมื่อให้เพิ่นอยู่เฮือนพุ่นพี่น้องเอ้ยเรื่องนั้นบ่มีปัญหาเนาะเฮาซื้อมาเผื่อเพิ่นอยู่แล้ว และก็มีทีมงานยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะที่ว่าเพิ่นมาหาน้องแดงในมื้อนี้เฮาก็บ่ให้เพิ่นเมื่อและก็เฮาก็ซื้อกับข้าวมาเผื่อเพิ่นนํพี่น้องเด้อ คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้กินนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อหมูกระทะเนาะพี่น้องบ่แม่นว่า กับข้าวแบบมากินกับข้าวหรอกเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบ่เวียงสิเข้าไปหาทางทีมงานยูทูบเบอร์เพิ่นและก็ทางน้องแดงเดี๋ยวบ่เวียงเอาแม่จอนมามื้อนี้พี่น้องเอาแม่จอนกับลูกชายเพิ่นมากินนำกันเนาะ จังไดกับผากน้ำ FC ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องไป
โอ้ยพี่การเพิ่นโทรหาข่อยเพิ่นว่าเพิ่นมาฮอดอยู่พาราแม่นบ่
เนาะพี่น้องเนาะผู้ ทางแม่จอนเพิ่นทางบ่าวบอย
อีดาเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยไหนใจเพิ่นจะจับ
ก็หลายคนเนาะ เข้ามาเบิ่งทีมงานยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะ
เราไม่มีใคร
สบายดีเด้อทุกคน
กินอ่ะพอถามว่า สบายดีมา
โดย <laughs> โอ
เข้าปากเล้ย
มาหาน้องแดงเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
เป็นอะไรสร้างเพิ่นชุมเจ้ามาทันอยู่บ่
ทันอยู่
อ๋อเพิ่น
เพิ่นไป
ไปกินข้าว
แม่พอเที่ยงแม่
อ๋อเพิ่นบ่นั่นเนาะเพิ่นบ่ท่าเนาะ
อ๋อโตไผน่ะชมชื่อดีอันนี้ เท่เท่เท่
มาแบบเท่เนาะ
ทางบ่เท่แน่พี่น้องมา สร้างเพิ่นอยากกินข้าวเนาะพี่น้องเพิ่นได้อันไป เพิ่นก็ก่อขึ้น เนาะพี่น้องเนาะ ไวเนาะพี่น้องถือว่าเพิ่นเฮ็ดไวอยู่ก่อพาซาวขึ้นนี่ก็ แล้วเบิดได้ยังเหลือแต่ก่ออันนี้ ก็บ่ได้ล้นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ น้องเอ้ยมื้อนี้นะมื้ออื่นน่ะสิจะว่าแล้วบ่จักพี่น้อง ถือว่านั่นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจังสินั่นพี่น้อง
บ่ละโทรมาแต่ว่าคือว่า
ทางแม่โจรเพิ่นมาก็ใช่เพิ่นนั้นดังไผเลยเนาะเอาคือบอกเอาออกไปล้างอยู่นอกเลยตั้งอยู่นอกเลยมันจังแล้วเลย แม่โจร
บอยบอย
บ่บอย
บอยบอย
เข้ามา
ไปนาทีจะออกไปบาทนี้ มาเอา
<laughs> โอเค สมูตัวหนึ่งเอามา ฮะ มา ทีมงาน ซื้อมานำกันบ่าวเวียงอันถือบังมูมาก่อน สร้างเพิ่นจนเมื่อ
ลงเว้าหยอก
หมูตัวนึง
โอ้พี่น้อง
ชื่อหมูมาตัวนึง
สิมามอบเคยได้มั้ย
ป้า
พี่น้องเอ้ยหมูตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
สิมามอบเคย
ชื่อหมูมาตัวนึงพี่น้องเลย
ธรรมดา
ทางประเทศ โดยสบายดีเด้อประเทศเด้อ
หล่อเลย ความหล่อบ่เท่าบ่บ่อยเนาะความเท่น่ะนะ
เนาะพี่น้อง
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยบ่โอเฮาก็ได้จัดหมูมาตัวหนึงว่าซั่นเนาะ
จัดมาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
จ้าพร้อมทีมงานของทางบ่าวเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถ้วยลังบวงเนาะเตรียม
ได้ฮะแม่
ถ้วยเตรียมยังพอมันหลายคนได้สะ ทางผู้ทางไอ้จอนเฮาก็มาคือกันเอาเพิ่นมา
มาจังเลยจอนเฮา
สวัสดี
เนาะ
เด้อกินข้อ
กินมาเคาะ
กินมาข้อ
ทางน้องแพรวเพิ่นก็มาคือกันพี่น้อง
เล็กซี่กินนี่เด้อ
แกอยู่นี่ มีหยังนี่ โดยสบายดีเนาะทางประเทศนํ โดย
สบายดีเด้อ
เพิ่นพวก ผู้หญิงก็จัดไป
จัดไป
น้องแดงแม่จอนนั่งอยู่นำกัน นั่งกินนำกันแบบว่าถ้านั่นสิเพิ่นสิอายแม่นเพิ่นอยากอายได้คำเฮาไปนั่งแต่เพิ่นเนาะ บ่ยากดอกมีแต่ว่าทางประเทศมานั่งอยู่ทางนี้นำ บ่าวโอขับรถให้เอา หมูทาไปให้สร้างก่อนพี่น้องเลย
มาบ่
ว่าเพิ่นบ่มาเพิ่นพาวโพด จังไดก็ได้ซื้อมาเพื่อเพิ่นได้ ซื้อมาทั้งว่า5ชุด เพิ่นอยู่เพื่อนเพิ่นเลย
เพื่อนเพิ่นบ่
เด้นี่เพื่อน หลังที่ชมตัวในน่ะ มาพี่ด้วย นำมาเลย ฮะ แม่นนี่หลังรถเข้านี่ หลังที่ว่ารถแวะเข้า
ก็หน่อยนะ ระวังเลย
เพิ่นนอนอยู่ผู้ช่างเพิ่นมาพักผ่อน
ใช้สร้างเพิ่นน่ะ ย่างอยู่บ่นี่
<laughs> โอ้ยมาบ่ทันเนาะช่าง โอ้
นี่หลานน้อยเด้
ซื้อหมูกระทะมาให้
เอางัว ง่ายงัวนี่ ขอบใจ
โดย
ใจหลาย
อันหม้อกระทะนี่เป็นห้องอันนางแดงเด้อ
โดยของน้องแดงเนาะ
โดย
อ๋อเจ้าเฮ็ด
มาเผามาบ่อยากกินข้าวบ่ แม่นแล้วมันคือว่าหลายเวียกโดดเวลาบ่ทัน โดย โดย เด้อบัดนี้เด้อเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ โดย เนาะพี่น้องเนาะ กลับเมื่อพุ่น เพื่อเอากับข้าวมาให้เพิ่นเนาะเพิ่น ลูกเพิ่นกับเพิ่นอาจสิอยากกินข้าวแน่เนาะเว้าดีเนาะเพิ่นบ่เคยอันนั่นคือเฮาคือว่าเวียงกินข้าวมื้อละเทื่อพี่น้องเอ้ย
ກິນເຂົ້າກັນສອງສາມຄຳນີ້ເດ້
ໂດຍ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກກັນດອກ ເຮືອນຊ່າງກະປະມານ 50 ແມັດຮອດບໍ່ ເວົ້າດິ ປະມານນີ້ເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ຊ້ຳ ຢູ່ພີ້ກໍມີຢູ່ແຕ່ນ້ອງແພວນະ ນ້ອງແພວມາກິນນຳກັນ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ກິນແລ້ວກໍເຮົາກໍເລີຍຊື້ມາ ແລ້ວບໍ່ທັນເພິ່ນຊ້ຳ ລູກເພິ່ນຢາກກິນເຂົ້າ ເພິ່ນໄດ້ເມືອກ່ອນ.
ໂອ້ ໂດຍ ກິນເຂົ້າທ່ຽງກ່ອນບໍ່?
ແມ່ນ ບ່າວວຽງກໍບອກຢູ່ ບອກວ່າໃຫ້ເພິ່ນຖ້ານະ ໃຫ້ເພິ່ນມາຖ້າ ມີແຕ່ວ່າກິນນຳກັນເດີ ກິນນຳກັນ. ໂດຍ ໂອ້ ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ຈັດເຕົາຢູ່. ໂດຍ ສະບາຍດີ. <laughs> ຈັກຊິສະບາຍດີໃຜເນາະ ມັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ໂອ້ ຈວດພີ່ເລີຍ
ແຕ່ງໂຕມາເລີຍ.
ໂດຍ
ບໍ່ ຄືວ່າ
ກິນນຳກັນເດີ
ຄືວ່າຊິແຕ່ງໂຕ
ກິນນຳກັນ
ຄິດວ່າໄປແຕ່ງໂຕໄປທາງໃດເດ້?
ເອົາກັນນຳໝູ່ຄູ່ ໝູ່ວຽງ
<laughs> ບອກເພິ່ນວ່າ ອັນຕອນກິນເຂົ້າທ່ຽງຊິມາເອົາເດີ ບອກເພິ່ນຊີ້ນະ ເພິ່ນໄດ້ບໍ່ຈັກ.
ເຮົາກໍຕົ້ມໜໍ່ໄມ້.
ອໍ
ໄມ້ມື້ເຊົ້າບໍ່?
ກໍນີ້ນະ ນີ້ນະ ເອື້ອຍເຮົາມາໃຫ້.
ອໍ ເອື້ອຍມາໃຫ້.
ໂດຍ
ເອົາເຕົາຄ້າງຂຶ້ນເນາະ ທາງນັ້ນກໍຄ້າງໂລດໄດ໋ ຕັ້ງເຕົາໂລດໄດ໋ທາງນັ້ນ. ເດ້ ຖ້ວຍນີ້
ວຽງຊື້
ແລ້ວແບ່ງ ແລ້ວແບ່ງກັນ ແບ່ງໄປທາງນັ້ນນຳ.
ບໍ່ ແມ່ຈອນ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອົາມືຫຍິບໂລດ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເນາະ ມາກິນອາຫານທ່ຽງທາງບ້ານນະ ເພາະວ່າ
ເນາະພີ່ນ້ອງ
ແຕ່ລະມື້ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມາ ເຮົາມີເວລາ.
<laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ ໃຫ້ເພິ່ນຈັດກ່ອນ ຈັດເດີແມ່ຈອນເດີ ຈັດ ນ້ອງແດງຈັດ ຂຶ້ນມານັ່ງ ຂຶ້ນມານັ່ງອ້ອມກັນ ນັ່ງນຳກັນ. ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ເປັນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍ ຊິແລ້ວເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ມີແຕ່ບ່າວເທ່ແຫຼະ ມານັ່ງໃກ້ແດ່ບ່າວເທ່.
ມາ ມາ ຂ້ອຍຊິເຄຍມາ.
ໂອ້ຍ <laughs> ນັ່ງເຝົ້າ ພາກັນເຝົ້າກະທະຢູ່.
ຂ້ອຍກໍວ່າ
ໂອ້
ບໍ່ເຫັນນ້ຳມັນໄດ້ບໍ່ເທ່
ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດ.
ນີ້ເນາະ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍວ່າເພິ່ນນັ່ງຫຍັງ ຂ້ອຍວ່າ
ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດ.
ເດີ ຖ້ວຍມາ
ຜັກນີ້ເອົາໃສ່ໂລດ ຜັກນີ້ ເອົາໃສ່ນຳນີ້ ໂດຍ ເອົາໃສ່ເລີຍ ນ້ຳໜ້ອຍໂພດບໍ່ຈັກບໍ່ ນ້ຳຈົນບົກ ບ່າວວຽງຖອກໃສ່ຫຼາຍ.
ແມ່ນ ດຽວບ່າວວຽງຖອກໃສ່
ບ່າວວຽງຖອກໃສ່ນ້ຳຈົນບົກ ຄີບໃສ່ແບບນີ້ເດີແມ່ຈອນເດີ ນີ້ໆໆ
ແບບນີ້ຕ້ອງກິນເລື້ອຍໆເດ້ ແບບນີ້ເນາະ ບ່າວເທ່.
ແມ່ນ.
ນີ້ຖ້າມັກປາໝຶກເຈົ້າກໍຍ່າງເລີຍ.
ວິທີກິນກໍຕ້ອງໄດ້ສອນ.
ບ່າວເທ່ສອນເລີຍ.
ໂອ້ ເຢັນໆ ຫູ.
ໂອ້ຍ ເອົ້າ.
ทางอันแม่น้องแพรวทางพ่อน้องแพรวก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยไปเอิ้นเพิ่นน่ะมีแต่ลูกเพิ่นมาผู้เดียว
น้องแดงไป
ฮะ
น้องแดง ดำนาบ่ ดำนาจ้างบ่
น้องแดงนะไปใช้น้องแดง
บ่ฮู้ได้
มาอยู่บ่
เราบ่อยู่
กลับแม่กลับแม่กลับชิ้นหมูนี่บ่ได้แม่นว่าให้คนกลับได้พริก
ปิ้นไหมจ๊ะ ปิ้นตุ้มให้ไม่นั่งทีละ
นะ ห่อนแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ปิ้นคือรถหมอน ฮัลโหล เนี่ย
ใส่กองโฟมเอาก็ได้
ไปก่อนรถมันเดินแล่นหลานเอาแจ้งที่ทาง ถ่ายคลิปอยู่
เนาะพี่น้องเนาะ
ที่ไหนแม่มันสมัยเมื่อนั้นนะ
<laughs> โอ้ น้องเอ้ย มาเด้อ FC กินนำกันเด้อ FC เนาะ
ติดมาแล้วมวยน้ำมัน
เดี๋ยวจะมาเบิ่งทางทีมงานเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ก็นั่งอยู่ทางนี้มันนั่นเนาะ เป็นจังไดเด้ทางนี้
กำลังเด้อ
ทางนั้นเดี๋ยวเพิ่นบ่จักคุมเฮ็ด <laughs> แต่ถ้าบ่เท่เพิ่นได้ไปบอก
ทางนี้ฐานะได้ทาง
แม่น โอ้ทางทีมงานเฮาทางนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
โดย
บ้านน้องแดงเฮา
ป้าเนาะ
ยังบ่ได้บ่เลย
ยังบ่ได้บ่
ยังอยากแห้งอยู่
ยังอยากแห้งอยู่เนาะ
ขออนุญาต
จัดไปจัดไป พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ
ที่ว่าโดย
เอาไว้นะ
เดี๋ยวสิไปนั่งทางอันแม่จรครับน้องแดงพุ่นแหละเพิ่นบ่จักความเฮ็ดให้สาวแก้วเพิ่นเคลียร์ทางนั้นก็ เพิ่นมานี่ก็
บ่เห็นบ่เท่เพิ่นอยู่หั่นนะ
สร้างเพิ่นกับเพิ่นหิวข้าวเดี๋ยวเพิ่นปบเมื่อก่อน
มันหลายคนแล้วอยู่พุ่นนะ
โหลดหัว
แบบอัน กิน เพราะว่าอัน ตอนที่ว่าคีบเอาอันเลือกเอานั่นโดด
เอาอยู่ใส่ให้ได้เด้อ
มันอันนั้น บ่แม่นว่าอันนั้นดอกแบบว่า นั่งทางนั้นก็ได้
บางกล้องบ่ มันสองแบบ
น้องพี่น้อง
ตัวไหน
แต่งเอาแต่งเอา
แดงจับมันกิน นี่ โอ้ย
บ่วงข้างนั้นมีอยู่ว่าบ่วงได้คู่กันอยู่บ่ คู่อยู่บ่ไอ้จอน เดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่นได้คำคู่
เอาบ่ตุ้มเอาบ่
เอาบ่บ่วงนี่เด้อคำจำ
ไว้สุด
ผู้ใดจะเอาบ่วงอ่ะ
นี่
มีบ่ทางไหน
มีบ่ทางไหนเลยบ่วง
เอาดอก
อ่ะไป
ยังขีบบ่ทัน
<laughs> โอ้ เดี๋ยวเบิ่งสิตักเอาน้ำจิ้มก่อนแจ่วก่อน
จะมานั่งนะจะกินเยอะ
ฮะ
กินจะมา เฮ็ดอีกครับ
น้องแพรวเพิ่นจนโอ้เพิ่นเห็นบ่เวียงตักน้ำจิ้ม เพิ่นบ่เคยเห็นเฮากินไปจ้ะ
เด็กยักเข้าอีกไปยักเตียงนะ
มันฮ้อนเนาะเอาเตียงหามเตียงถอยขึ้นก่อน ฮ้อนแดด
ลงลงลง
ลงก่อน อุปสรรคในการกินพี่น้องเอ้ย โอ้ใหญ่เตียงฮ้อนฮ้อน
อ่ะปล่อยเด้อ
น้องพี่น้อง แซ่บบ่ไอ้จอน
แซ่บ
แค่น้ำจิ้มตัวนั้นยื่นมาให้ค่อยนะ
หมอนี่มันตื้นพ้นเนาะ
แม่น
เต็มที่เลยมันนี่
ได้คนเนาะพี่น้องเนาะได้คนก็เลย บอกให้ตู้ชิดอยู่ถ่ากับบ่อยู่พาป้าน้องแดงมาได้บัด บอกว่าให้ถ่าว่าคิดว่าเพิ่นสิท้าพี่น้องเอ้ย
บ่แบบเพิ่นยังมีเวียกไปทางอื่นว่ะ
มีเวียกไปทางอื่นบ่ อ๋อ เพิ่นก็บ่โทรบอกว่าเวียงเนาะ บ่เวียงโดดซื้อมาเพื่อเพิ่นชุดหนึ่งอีก
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่ายัง เพิ่นว่าไปทางอื่นว่ะ
เพราะว่าคำว่าเพิ่นยังอยู่นะก็ว่าสิให้เพิ่นกินนำกัน ก็เลยซื้อมาหลาย บ่เป็นหยังหลายคนอยู่
จะให้
กินได้จอนเลย
โมลิยิงออกแห้งเลยนะพี่น้อง เพิ่นได้ใช้เสียงแน่
โทรศัพท์ก่อน <laughs> เป็นอะไรแซ่บบ่
แซ่บบ่จอน
แซ่บ
เอา
บ่อแล้วมัน
มันบ่แม่น
หม้อน้อยโพด
มันบ่แม่นน้ำบกบ่
บ่มันเนาะ
หม้อมันน้อย
นี่ อันนี้ตุ้ม ดุนบุญ ร่อนอ่ะวุ้นเส้น
จะได้บ่ยัง
เลยกินกิน
บ่พอยาลูกชิ้นบ่
ไอ้ยัง
กินแล้วนะ
เฮ็ด
แขนละขาดเลย
เผ็ดบ่จอน
ต้องลวกเลยมันยังกินง่าย
แม่น ยืนเอาพี่น้องไอ้เตียงมันหอมเนาะ กินน้ำกัน กินน้ำกันเด้อ FC เบิดกูคน
เป็นได้ไหมจอนแซ่บบ่
เชิงนี่เขาดันใส่
จอน แซ่บบ่
เอาใส่นะถ่าย
เผ็ดเหรอ เผ็ด ครั้งแรกบ่ที่ได้กินนี่นะหรือว่าจั่งใด หรือว่าเคยกินอยู่บ่
ไม่เคย
บ่เคยครั้งแรกเลยบ่ครั้งแรก น้องแดงได้ซะ
เขาคิดแล้วสองสามเดือน
เออ
เรายังเราซื้อมากินก่อนตอนเรามาเห็นกัน
เพียวดิ
แล้วเราจะเคยกินนี่
แล้วเหรอเคยกินแล้ววะ แซ่บเนาะ แซ่บอยู่บ่บ่เวียง
แซ่บอยู่บ่เวียงโดด ที่ว่าเจ้าของถ่าย
คือจะไปนั่งไกลแท้
ที่ว่าเจ้าของถ่ายโดดมาเบิ่งโดด บ่ได้เปิด
เนาะดีแต่
หาก็ได้8 นาทีจนมัน พออันโดนเติบแหละ
เออ
เพราะมันบ่มีหมองนั่ง
เลย
บ่มีหมองนั่งแล้ว นั่นไง
ฮะ
กดบ่เราอ่ะ
นั่งคนอยู่มุมพี่น้องเลย ทีมงานเพิ่นสิอยู่ฝั่งนั้น เพราะว่าเฮือนแบบว่า บ่ได้อันนั้นนะพี่น้อง ก็เลยแยกบ่อนนั่ง อาจจะบ่ได้เห็นปานใด
ลุงลังอะไร
พอแพทย์ผู้เป็นคนเก็บ
นี่ ถุงหนึ่งหมึกหลายเลย หมึกหลาย ได้ต่างกัน หมอมหน่อยเนาะ
หมอน้อยโพด หมออันคิดว่าย่านว่า ทีมงานเพิ่นพาสิเมื่อโดด
หมอจะเองบ่
บ่แล้วหมอน้ำล้านนั่นแหละ
เออ
ทีมงานเพิ่นสิเมื่อทางนั้นให้เพิ่นเอาเมื่อส่งเลยนะ เอาหมอน้ำล้านเพิ่นมามันหมอของน้องแดงบัดเอาไปให้ช่าง แล้วมันอยู่ใกล้แล้วให้ช่างเพิ่นเอามาส่งนะ ฮ้อนบ่เผ็ดบ่ น้องแพรวเราเผ็ด
มือเราเพชรเราเป็นแถวแม่
อ๋อเราเจ็บแขวอยู่แล้วน้องแพรวตะกี้เนาะ
มาไม่เคย
กินผักน้ำ
มื้อนะเฮาขี่บ่เป็นมื้อนะเฮาจับเอา
กลับมาทางทีมงานก่อนบัดนี้พี่น้อง เป็นอะไรเด้ทางนี้
จักนั่งจักยืน
โอ้ทางฮ้อนทางหยังเนาะ เพราะมันเฮือนเพิ่นต่ำพี่น้อง มันได้ฮ้อนแน่
แดดแน่บัด
เป็นอะไรทางน่ะ
คนตกลิ้นแล้วเนาะจังหมูกะทะเนาะ
อิ่มบ่
กินบ่เบิดเลยนะ
โดย
อิ่มเนาะ
บ่บอยถ่ายรถชุดตอนนี้
บ่เจ้าเข้าไปเบิ่งบ่บอยบ่
แม่นกดไลค์กดแชร์เพิ่นอยู่
โอ้ โดย
ห้าคนละตอนนี้
พากันกิน คำว่าเพิ่นสร้างเพิ่นอยู่แม่นบ่มีหม้องนั่งเนาะ บ่มีหม้องนั่งพี่น้องเอ้ยคนหลาย
มันอันเอาพักลงเทเลย
บ่มันอันไทยมันอันนี้เตามันนะเป็นเตา
เป็นอะไรทางนี้ ฮะ แซ่บอยู่บ่แม่จอน
แซ่บ
แซ่บเนาะ
ได้แซ่บได้แซ่บ ไม่ได้บ่
กินอันบัดกินอันแล้วแล้วนะสิมีแนวให้เฮ็ดบัดกินแล้วแล้วนี่
ล้างถ้วย
<laughs> กินแล้วก่อนว่าเตามันชูงโดดมันจะนั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นจังได๋เพิ่นมีงานให้เฮ็ด
เดี๋ยว มีงานให้เฮ็ดได้กินแล้วแล้ววะ
บักหล่าบ่ได้ละกัดเฮ็ดกันอยู่กันอยู่
เผ็ดบ่ครับเผ็ดบ่ โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย
อิ่มอยู่ดอกพุ่นยัง
ยังหลายอยู่
อยู่กระซ้ำพุ่นใจเย็นๆใจเย็นๆฮ้อนกระเป๋าก่อนให้มันเย็นเนาะ
ใจเย็นๆน้องน้อยน้องเตี้ยเผ็ดไปจักบ่ละเผ็ดบ่ เผ็ดบ่ บ่ได้เผ็ดบ่
เราบ่ปาก
เราบ่ปากเนาะพี่น้องเผ็ดบ่ กินน้ำบ่หาเอาน้ำให้น้องอยู่แดง เอาน้ำอยู่ละกินไหม เราบ่ปาก กลับมาทางนี้อีกเทื่อนึงมาเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจทั้งบ่าวเวียงกับผู้ใหญ่ใจ
ให้ขอบใจทั้งอัน
คุณหลายๆเด้อ
พี่จุมเด้อเพิ่นอยู่ทางฮ่องกง
พี่หยังนะ
พี่จุม
โอ้ขอให้พี่จุ๋มเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญทางมีทางนี้เด้อแต่ต่อไปเนาะ
โดย โดย
แซ่บหลายมื้อนี้
แซ่บเนาะ นั่นแหละเพิ่นก็แจ้งมาว่าถ้าว่ามีไผเข้ามาหาน้องแดงนั่นแบบว่าให้อยู่เลยบ่ต้องให้เมื่อเพิ่นว่า
ให้รวยๆเด้อบัดนี้เด้อ
อยู่ ให้กินนำกันเพิ่นว่า โดย
ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อเอื้อยบ่ได้อ้าย
เฮาเอิ้นเพิ่นเอิ้นเอื้อย เอื้อย
โดย
โดย
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
โดย
ตลอด
โดย ทุกคนก็คือกันเนาะ
เช่นกันเช่นกันเนาะ
โดยทางพ่อแพทย์ขอบบุญขอบคุณทั้ง
โดย
พี่จุ่มเนี่ยที่เพิ่นเลี้ยงมื้อนี้
โดยขอบคุญขอบคุณทางพี่จุ่มผู้รักผู้ใหญ่เนาะ
โดย
เลี้ยงหมูกระทะในมื้อนี้ก็ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
สองเทื่อได้แล้วเฮาได้กินน้ำเพิ่นนี่เนาะ
แม่น
อิ่มบ่ โดย เดี๋ยวบ่าวเวียงสิไปทางนั้นบาดนี้
ขอบคุณเด้อเนาะ
โดย เนาะพี่น้องเนาะ ถัดมาทางนี้คือมีเสียงคกเสียงหยังบาดนี้เนาะ แต่ พี่น้องฮ้อนบ่น้องแดง ย้ายเตาเรื่อยโพดเนาะพี่ลงมานั่งอยู่พี่น้องดะ ป้า เบิ่งได้ลงจับดิ ลงจับดิ น้ำเสียงโคกก่อนพี่น้องเอ้ย ปัดมาทางนี้อีก เฮ็ดหยังเว้าดิ
ตำแจ่วกินมะข้อ
ตำแจ่วกินมะข้อ อ๋อโดย
ตำยาก
อิ่มนะบ่กินหมูทะนะ
ห้องที่แตกเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
อ๋อโดยมีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณทั้งพี่จุ่มเพิ่นเด้อ
ขอบคุณขอบคุณทั้งพี่จุ่มบ่
แม่นอยู่ฮ่องกง
หลายๆเด้อที่
โดย
เลี้ยงหมูกระทะทีมงานแล้วก็ ทั้งมีทั้งผู้บ่าวผู้สาวมื้อนี้
แม่นหลายคนเนาะ
ม่วนพร้อม
โดยหลายคน
มีแฮงเด้อ
โดย พี่น้องเอ้ย
เบาลีเฮ็ดกินต่อเด้อ
โดยพี่มายังอะนะ ได้พัดลมให้แม่บัดนี้ป้า หาตาดีบ่คือว่าหยังนี่ <laughs> แม่เพิ่นเห็นแม่เพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย ดีใจแฮงเนาะ ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย โดย
ใช่ไปทางข้างพุ่นบัดนี้บ่เท่
<laughs> มีแต่ว่า ขอบบุญขอบคุณทั้งไอ้จุ่มเด้อทั้งแม่จอนแล้วก็ทั้งน้องแดงเนาะทั้งบ่บอยทั้งบ่เท่นำนี่แหละ ที่ว่าเพิ่นเลี้ยง หมูกระทะมื้อนี้ โดยเบิดกูคนหั่นแหละเนาะทีมงานเฮาผู้มากินนำกัน โดยพี่น้องเอ้ย
พี่เด้อทั้งพี่เด้อ
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนะ
ขอบคุณขอบคุณพี่จุ่มหลายๆเด้อเนาะที่เลี้ยงหมูกระทะในมื้อนี้พี่น้องทีมงานเลยเนาะ
โดย
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
โดย สาธุเนาะ ทางนี้ได้สาขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะบ่ทางนี้
ขอบแล้วกินนี่บ่เวียน
อ๋อ โดย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
โดย
หมูกระทะในมื้อนี้เนาะ
โดย
อิ่มแล้วก็แซ่บหลาย
แม่นแต่เพิ่นสั่งมาแบบว่าให้มากินนำกันหลายคนเลยนะเพิ่นบอกนะ แสดงว่าเรากันผู้ทางนี้เจ๊ใหญ่เพิ่นนี่รถยังบ่ปากยังเด้อลูกพัดให้ดอนเฮง นั่น ยังกินคัก
พับเพียบคักอีนี่เนาะ
กินก่อนก็ได้ทั้งแม่จอนอ่ะกินก่อน
ใส่แล้วดำน้ำ
นั่งอยู่ห่มเสื้อพุ่นก็มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแยกย้ายไปนำแน่เนาะเพราะว่านั่นพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะตอนแรกคิดว่าสิถ่ายสร้างน้ำแต่เพิ่นทนบ่ไหวเพิ่นเมื่อก่อน เฮามาบ่ทันเนี่ยก็เลยตามมือให้อยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ก่อขึ้นไป ซ้ำที่ว่าเวียงบอกได้ก็ เพิ่นเทคานนี่น่าสิมันสิแห้งได้เพิ่นก็น่าสิ มาก่ออีกรอบแรงหั่นแหละเพียงแดดอ่อนพุ่นน่ะเนาะ ก็คือว่าไว้อยู่เพิ่นเฮ็ดงานก็ราบรื่นอยู่ โอเคเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เนาะบ่มีหยังหลายเฮาก็ ขอขอบบุญขอบคุณ FC ฮักแพงเบิดจุกูทุกคนนะที่ว่าเข้ามามิ่นมาชมเนาะพี่น้องเนาะ บ่เวียงสิเข้ามาโฮมก่อนแต่สิขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เนาะพี่น้องเนาะก็จากมืดๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ FC ฮักแพงเบิดทุกคู่ทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็เข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์คือว่า ทุกคนอิ่มเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยคือว่าเวียงซื้อมา5ชุดเนาะพี่จุ๋มเพิ่นให้ซื้อมา3ชุดตอนแรกบัดนี้โทรมาถามผู้ดีทีมงานอยู่หลายแล้วก็ทั้งงานญาติผู้ใหญ่ทางป้าของน้องแดงเพิ่นมาดอกคิดว่าเพิ่นสิรอพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่รอแล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้องทีมงานเฮามาหลายอยู่แล้วก็ ไปให้สร้างเพิ่นชุดหนึงเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพี่จุ๋มหลายๆเด้อเนาะที่ว่าให้อันเป็นสะพานบุญในมื้อนี้คือเก่าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าให้ทุกคนได้อิ่มหนำสำราญแล้วก็ ขอให้ทั้งพี่จุ๋มเพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ ทุกคนก็อิ่มบุญอิ่มใจไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนของน้องแดงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าเวียงสิเฮ็ดไปอีกคลิปนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คลิปนี้มันก็ล้นเติบพอสมควรพี่น้องเอ้ยฮ้อนแน่พี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นต่ำโลดนั่งอยู่โดดบ่มีฮอดปลาหลอกปลาลมโลดเอ้าใส่กันพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายเนาะพี่น้องเนาะอาจสิอยากมั่วๆในคลิปนี้เนาะต้องขอโทษหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้บ่เวียงเองก็สิไปก่อนนะพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ